ฝนตกหนักมากครับ ราชบุรีครับน้ำท่วม หนักมากทีเดียวครับฝน นะครับฝนตกหนักครับ
สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับฝนตกหนักมากเลยนะครับที่ราชบุรี เมื่อเย็นวัน อาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เวลา 19:25 น.มาดูมาชมกันเลยครับ
ทางเซเว่นก็หนักครับ หนักจริงๆครับวันนี้ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะฝนตกหนักมากครับราชบุรีครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูมาชมกันนะฝนตกหนัก
ฝนตกหนักมากครับมีปูนาเข้าบ้านด้วยนะครับ ปูนาขาเกนะครับเข้าบ้านด้วยครับเห็นไหมครับ สวยงามมากๆเลยหาดูหาชมได้ยากมากครับ
ครับฝนตกหนักมากๆเลยครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับ บริเวณร้านจิ๊บแฮร์คัทตัดผมชายซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองราชบุรีครับตรงนี้นะ มากๆเลยครับ วันนี้ฝนตกแรงมากๆเลยครับวันนี้ ลูกค้าก็มารอครับตอนนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ รถผ่านครับเต็มไปหมดครับวันนี้ฝนตกครับฝนตกหนักจริงๆนะครับ ถ่ายสภาพบรรยากาศให้กับพี่น้อง ทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชมครับในเย็นของวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะครับ และข้างบ้านนะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยฝนก็ตกหนักทีเดียวนะครับ ครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับพี่น้อง ก็ถ่ายสภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ น้ำท่วมเจิงนองนะครับตอนนี้นะครับ ท่วมมากๆเลยครับ ไหลมาไม่ขาดสายเลยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ มันไหลมานะครับ เยอะมากๆเลยครับของบริเวณร้านจิ๊บแฮร์คัทตัดผมชายซอยวิศวะ หลังตลาดศรีเมืองก็ตกแรงมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับดูครับ ดูทางน้ำไหลครับ โดยเฉพาะช่วงนี้งูเงี้ยวเขี้ยวขอต้องคอยระมัดระวังครับไหลมา หนักจริงๆครับ ครับบริเวณร้านจิ๊บแพรครับตัดผมชายซอยวิศวะ หลังตลาดศรีเมืองราชบุรีฝนก็ตกแรงมากทีเดียวนะครับ มาถ่ายสภาพบรรยากาศให้กับ ทุกท่านทุกคนดูนะครับใน ยามเย็นของวันที่นะครับ วันที่3 ตุลาคมนะครับเวลาทุ่ม 25 นาฬิกาครับข้างๆบ้านรู้สึกน้ำท่วมแล้วเราไปดูกันก่อนครับ เห็นไหมครับ ท่วมเยอะมากๆเลยครับน้ำครับ ครับตอนนี้นะครับข้างบ้านนะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยตอนนี้นะครับก็ได้ท่วมแล้วนะครับตอนนี้น้ำได้ท่วมแล้วนะครับ ได้ท่วมนะครับ นี่คือ ผู้จัดการย่างให้นะครับ <laughs> น้ำท่วมเลยครับท่วมจัดอีกแล้ว มาดูครับ นะครับในช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ฝนตกหนักนะครับ น้ำนะครับเยอะนะครับท่วมนะครับ ที่ข้างบ้านศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะมาถ่ายกับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ บริเวณจุดนี้คือเป็นที่ค้าขายนะครับ บ้านบัวรักษานะครับ แล้วก็ขายสินค้าอะไรเอ่ย
เป็นหมูกระทะครับ
หมูกระทะ
พร้อมทานย่างให้
ย่างให้นะครับ ตอนนี้คงจะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้น้ำท่วมแล้วเนาะ เห็นไหมครับ วันน้องพงนะครับตอนนี้นะครับ
ไม่รู้จะเบาเมื่อไหร่
เห็นไหมครับ เต็มหมดครับ ตรงกับภาพกับร้านศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนั่นเองครับถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้ดูว่า ฝนตกหนักมากครับที่จังหวัดอื่นตกไหมครับ ตกนะครับที่จังหวัดอื่น ครับตกเหมือนกันเยอะมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ต้องระมัดระวังด้วยนะครับโดยเฉพาะหน้าฝนครับ หน้าฝนงูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าบ้านนะครับแล้วก็ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ต้องคอยระมัดระวังนะครับที่สำคัญก็คือ ระวังฟ้าผ่านะครับตอนนี้ฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับมาตอนนี้นะครับเห็นไหมครับ ทางฟ้าแลบฟ้าผ่ามานะครับ ขายของก็ขายไม่ได้ครับเนื่องจากว่าฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับ รู้สึกว่าเข้าขานะครับเห็นไหมครับ นะครับ มวลน้ำมากันเยอะทีเดียวนะครับ มากันเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งท่วมครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะครับที่บ้านน้อง
ตั้งแต่อยู่บ้านนี้มา20-30 ปีไม่เคยท่วมขนาดนี้
อ๋อครับ
เคยแบบก็ท่วมตรงนี้ครับแต่ไม่เข้าบ้าน
อ๋อแล้วตอนนี้เข้าบ้านยังตอนนี้
เข้าบ้านแล้วครับ
เอาไปดูสภาพในบ้านได้ไหมเป็นไงบ้าง
เข้าในบ้านเหรอถ้าเปิดมันจะเข้าเยอะเลยเนี่ย
เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
ครับแต่ตอนนี้เป็นคฤหาสน์ตอนนี้ก็ ไม่ท่วมเนื่องจากว่าปลูกสูงหน่อยนะครับ <laughs> สูงแต่บริเวณด้านซ้ายมือนี่จะท่วมนะครับ เนื่องจากว่า จะต่ำกว่าระดับพื้นถนนนะครับ ก็เลยทำให้ท่วมนะครับ ก็เลยนำมาถ่ายบรรยากาศให้กับพี่น้องได้ดูได้ชมกันว่าในช่วงฝนตก เราต้องระมัดระวังโดยเฉพาะงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ และก็ฟ้าผ่าฟ้าและฟ้าร้องนะครับ ต้องคอยระวังด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
โอเค
สั่งทีมงานเพราะว่าเล็กนะครับ
ครับถ้าต้องการนะครับหมูกระทะย่างให้กันตรงนี้นะครับ
ครับผม
บ้านบัวรักษานี่แหละนะครับ อร่อยครับอร่อย ไม่แพงครับ199 บาทได้กินอิ่มเลยครับนะครับ นี่คือย่างให้นั่นเองนะครับ มาถ่ายสภาพบ้านให้ดูครับ ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ ครับ ตรงบริเวณที่นะครับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยดูอยู่นี่ครับ ก็ท่วมเท่าขาแล้วครับตอนนี้นะครับ ท่วมเท่าขาเห็นไหมครับเดินขยับมาขยับมา แต่ท่วมมากเลยครับตอนนี้นะครับ เท่านี้เลยครับ ดูครับพี่น้อง ท่วมมากๆในรอบนะครับ ในรอบ 20 ปีนะครับ
20 ปีครับ
ที่ราชบุรีท่วมเห็นไหมครับ ท่วมเยอะมากๆทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นก็ขอวอนเนี่ย หน่วยทางการที่รับผิดชอบนะครับ แถวดอนตะโกนะครับอบต.ดอนตะโกก็อย่าลืมมาช่วยด้วยครับช่วยกันนะครับ เนื่องจากว่าท่วมบริเวณบ้านน้ำขังด้วยครับ เป็นที่ราบลุ่มนะครับ เห็นไหมครับที่ราบลุ่มเยอะมากๆครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้ช่วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับ มาถ่ายสภาพบรรยากาศให้กับพี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝนตกเช่นนี้นะครับ โดยเฉพาะไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ งูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไฟฟ้า แล้วก็ฝนตกแบบนี้นะครับ ระวังความเจ็บไข้ได้ป่วยจะมาเยือนเราต้องคอยระมัดระวังครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ มวลมหาศาลมวลน้ำ ครับ ตอนนี้ก็ ตกหนักทีเดียวนะครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม